นี่อ่ะคัมภีร์โบราณเกิดไม่ได้เพราะอะไรอ๋อเพราะยังไม่หมดโอเค เพราะว่ายังไม่หมดพี่อันเก่ายังไม่หมด
หน่อยดิ
ตายก่อนเลยมึงคนนี้
มีผักมาใหม่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยที่หลังจิ้มทีเดียวตายเลย
ปาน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 หมดเลย
แทงมาแล้ว
หลังตบดิ
โอ้โห
โดนแค่กับ
แข็ง
เอ้าทำไมเลือดเหลือแค่นี้วะ
กิ๊ดสาย สามกิ๊ดกิ๊ด
เอ้าเดี๋ยวนะ
ปันทำไมแตกปันทำไมแตกเลย
คนมึงก็ห้าวเกินไอ้สัตว์
เฮ้ยไก่เป็นนินแล้วเฮ้ย
ไปไปไปเกม
โอ้โห
ไปเย็น
กูดูได้กูดูได้
บ้านหลุดบ้านหลุด
ข้างหลังมัน
ไม่ต้องไปสนใจบ้านนี้
ไม่บอก
ปันทำไมแตกเลย
เอาดูดิเอาดูหน่อยเอาดูหน่อยฟิก โอ้โห
เดี๋ยวนะ
โอ้แข็ง
โอ้ดี
กูรอดกูไม่แข็งฟันแม่ง
เลือดหายเยอะแยะเลยครับ
เฮลมีเฮลมี
ปันจะแตกแล้วปันจะแตกแล้ว
เอา น้องไก่กลายเป็นนินไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ทันว่ะจานหยาง
เดินกับเกมดีกว่า
มาพี่ข้างหลัง
เอาไปอีกแล้วเหรอ
ไอ้กั้งอ่ะข้างหลังอ่ะ
ไปโง่เหมือนเดิมไอ้สัตว์มันจะเป็นนี่อะไรก็โง่เหมือนเดิม
เอาเกมไปไหนแล้วเอาหลับ
ไอ้เหี้ย
ธนู
โดน
ดีไม่มี
ก็แต่เลือดกูหายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ยาก็ครบ
ปล่อยหมอยเลยปล่อยหมอยเออ
เอาเดี๋ยวนะเลือดกูหายว่ะเอาจริงๆเลยสาระจากใจ
โอ้โหแตก
โอ้ยฟิก โอ้โหเหี้ยโดนแข็ง ฟิกลงฟิกลง
ตายแล้วโดนเหี้ยโดน
กิมหลังกิม
สัตว์เลย
เอาไก่เป็นกระบี่
นิน
เป็นนินเป็นนินเป็นนิน
เอออย่าพูดผิด
เฮลเฮล
กระบี่กลายเป็นนินจา
โอ้โหโดนแข็งแล้ว
วะ
เหี้ย
อ๋อเลือดไม่หายปัดไม่แตกโถ่เอ้ย ตกใจหมด
นี่เอาหันก่อนเลยตีตาย
นี่
โอ้โหแตก
ไอ้ที่เอาแข็งหมดเลยสัตว์ เอา
พี่ยุงมา
ยุงมาเหรอ
ปล่อยแก้อยู่จิต
12
กูไม่มีแก้อะไรเหี้ย
แดงหมดครับแล้วแดงหมด
ทำแดงทำแดงทำแดงแดง
หมอหมอ
ไอ้เต้ไปพิจารณาดิเฮียกูไม่มีแก้วเลย
โอ้ยสัตว์แม่งแป๊บเดียวหลุดหมอ
แดง
ตีน
เอ้าไอ้เหี้ยวานในเวรอยู่ในบ้าน
ตายซะไอ้เหี้ย ตายซะ
วานอยู่ในบ้านวานอยู่ในบ้าน
เห็นแล้วพี่ ทำแดงก่อน
กลับมากลับมากลับมากลับ
ไม่ได้ทำแดง วานอยู่บ้าน วานมาตีหมอ
ปิ๊กพร้อมยัง
ปรสิตไอ้เหี้ย รู้จักไหมปรสิตอ่ะ
ขอหมอหน่อยครับ ทำแดงโล่ๆอยู่ครับ
มันน่าจะใส่ตัว100 GC ไปใส่ตัวไก่
โอ้โห
สะท้อนเหมือนกันเลย
มอหมด
ด้านอย่าง
พี่ตูนมีวิ่งปะ
ไม่มี โอ้โหไอ้เหี้ยแขกตะวันเลยสัตว์ เอาตรงนี้ก่อน
ซับอยู่ซับอยู่ซับอยู่
มันเสน่ห์โดนนำวะ
เกิดมาหน่อยเกิดมาเฮลเฮลเฮล
ซ้าย
เกมเข้า
เฮีย
เข้าได้เข้าได้
จบเลย
พี่กิมเคลียร์ซ้ายด้วย
โอเคโอเคโอเค ไล่อยู่พี่นี่
มันดักรอยิงผมบันไดกันแล้ว
พี่เข้ามาแล้ว
ฟิกเอา สายสวย
อ๋อ หลับ
โอ้ย
โอ้โหหลบหมดเลยเว้ย โอ้โห
ดาบสองเลยปล่อยเลยก็ได้หมอตายหมดแหละ
ไม่ต้องสนใจ
ปั้นเกิด
เกมเอาเกมเอา
ไม่ทำแดงตอนเราจะทำ
แข็งใจไว้ไม่อยู่พี่ตูนมาช้า
โอ้โหเขียนไม่
ปั้นหน่อยมาปั้นหน่อย โอ้โหดาบสะท้อนยิงนินดาบสะท้อน
โอ้โหพี่ ข้างนอกไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ถอน
ดับสนอง สนองใครวะ
เหี้ย
เฮ้ย
ใครบ้างเนี่ย
หมัดกักหมัดกัก โอ้โหโดนหมัดล็อกช่วยด้วยจ้าใครได้ช่วยหนูด้วย
แข็งใจไว้
ไอ้มีวิ่งบ้านนินอ่ะ
แอกไว้
เกมบ้านนี้เกมบ้านนี้
มา โอนมันโอนมัน
โอ้โห
นั่งล็อกกูเป็นออโต้เลยเนี่ย
เอาทวนลงแล้วเอานี่สนุกมันฟรีเกินไปว่ะสองตัวเลยกิจพยายามเคลื่อนมาเล่นตรงข้างกลางเด็กอย่าไปช่วยตีปั้น save save save
แล้วแต้มตามด้วยแต้มตามมาติด
ไอ้เหี้ยทน
โอ้ยสัตว์
หลับ
สวยแต่แหละตรงนั้น
เบื่อหันไอ้เหี้ยแม่งมองไม่เห็น skill มัน
หมอ
ล็อกไว้ล็อกไว้กิจล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ สาย
แดงหมดนะแดงหมดนะ
แดงกำลังจะหมดลง
โอ้ดาบสะท้อน
ป้า ตัวไก่น่าเป็น100 ปีแน่นอน สไตล์ที่เดียวกัน
ดูดันไม่เกรงใจใครใช่ไหม
กาก
ต้องลองล็อกบ่อยๆถ้าเขาไล่น่าจะใช่
โอ้
ลืมทำภาครอบ
หมดอ่ะ
แย่ว่ะ
อ้าวตัวกูดัมเปอร์ไม่พักเลยทีนี้โอ้ยเหี้ย
ทวนตัวหนึ่งนะตีมันไม่ตายว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยพี่ชาย
ลืมทำภาครอบ
ตายไปดี
ติ๊กแล้วติ๊กแล้ว
ตายไปดีนี่ต่อ
เร็ว
ให้กล้ายิง
มาช่วยแล้ว
กูเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่มันจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยแข็งพอดี
หมอน
เตรียมพอมอหน่อย
ไม่ควาย เวยเลยสัตว์ไอ้โล้นไอ้เหี้ย
หมอผมเด้งไหมหรอ
ใช่ครับ
เด้งเลยเหรอ
เก่งกับใครมึงเก่งได้มึงจะมาเก่งกับกูนะไอ้สัตว์
ลืมตั้งฮิว
ไป
เฮ้ยใครมีท้าวิ่งว่านินอ่ะ
กลับมาเกิดกลับมาเกิดเรา
มี
ไปแล้ว
ไป
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแขกเหี้ยเลยแขกทวนนี่ครับ
เตะตีปั้นเตะตีปั้น
ตาย
มึงเกิด
โอ้โหโดนลุมเย็ดโอ้โหเหี้ย
สวย
สวยหมดแล้วชุดใหม่มาก็เรียกแล้วกัน
ทำไมแต้มตามวะ
เหี้ย
เอ้าทำไมคะแนนมันนำวะ
เออ
งงว่ะ
ไปบุกดิอย่าไปยืนรอไอ้ทวน
โอ้โหโดนกากบันไดว่ะ
มาดิ เข้ามากันหน่อยเว้ยเฮียมึงไม่เติมก็ตายเลยนะ
โดนดักบันไดอ่ะช่วยด้วย
กูเราวิ่งเข้าไปแจกอย่างเดียวเลย
ไปเติม
มา
อยู่เพียบเลยนะ
มา
มันไม่อยู่ตรงกลางนะเติมเข้าไปหน่อยดิ
มันอยู่ในบ้านเนี่ยเร็วๆไม่อยากไปแจก
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
โอ้เข้าไม่ถึงเลยเหี้ย
เดี๋ยวมาตีป้าเล็กก่อนตีป้าเล็กก่อนเลยเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
ไอ้ดูให้หน่อยจะมีคนตีปั้นอยู่ปะ
ที่หลังกูไปแล้วครับ
มารอก่อนไปพร้อมกัน
จะบัง
เล็ก หนึ่ง
อุ้ยเฮียสะท้อน
สอง แตกแล้วไปลุย
แข่งที่หลังไปแล้วอ่ะ น่าจะไม่มีแข่งอีกดอก
โอ้ย
ตามมา
เข้าเลยเข้า
แยกซ้ายขวาเลย
มัดก่อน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 
เอ้ากูโดนอะไรตายเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวมันแข็งไอ้สัตว์เอ้ย
สู้ๆครับบัง
คุยไอ้เหี้ย กำลังเติมอยู่ไอ้สัตว์สู้ๆคุย
สู้ๆครับบัง
คือชอบจริง
กลับไป
แดงแดงหมดทั้งหมด
โอ้โหเฮียแม่งล่อหมอบนบ้านเลย
ปล่อยไปเลยดาบอ่ะ
ไอ้ไก่อยู่
แดงหมดเลยดิ
บ้าน
ไอ้นี่ไงสะท้อนกูอีก
เหี้ยแล้วเนี่ยโดนรับแล้วด้วย ต้องรอใช่ไหมเนี่ย
เงียบไก่หาย
ไปยัง
เดี๋ยวหมอ
ไปยังนะ
ตัดหมอ
ปะ
จิมไป
ตาม
กลับไปพี่ เออ
มันก็โดดวิ่งไปอย่างนั้นมึงไม่หันมาตีมันวะ
ตีใครพี่
ไอ้ก้างมันไอ้นี่ไงมึงโดนพิษปุ๊บมันยิงมึงต่อหนึ่งลบ
แก้แล้ว
แก้แล้วก็โดนอยู่ดีเพราะว่ามันแก้ช้ากว่า
ติดคู่เดา
ไป พร้อมแล้ว
เก็บได้สามเหลือขวาเยอะมาก เข้าไปขวาเลย
โอ้โห ตีอยู่มันแข็งนี่
แม่งไม่ติดสหาย เออหมอไม่หิวไม่เอาสหายเลยแต่
บางตีอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยด่าไปแล้ว
ตามมาเด้อตามมา
โอ้ย กูเลยไม่ทันเลยทีนี้
คุมปั้นบอลคุมปั้นบอล
มันไว้มันไว้
ปั้นมันเอาไว้
เข้ามาทำแดงอยู่
แล้วไอ้ยี่โดนแล้ว
ดาบดาบดาบ
สวย
ตาย
ทวนอ่ะไอ้เหี้ยทวนโอ้โห12
ตายทวนตาย
เฮ้ย
เฮ้ยโหฟิกอยากช่วยว่ะช่วยไม่ได้ไกลเกิน
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
แม่งยิง
กินเราไว้กินเราไว้ก่อน
กินล็อกปล่อยกินล็อกปล่อย
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
โอ้โหบัตร
ทวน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 
โดนทุกอย่าง เกมช่วยด้วยเกมช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หน่อยโอ้โห มอบ
แม่งมันเลิกโฟกัสพี่โฟกัสผมเลยสัส
เอาพี่ไม่ได้ไปไหนเลยพี่เพิ่งทำแดง
ไปไปไปมาเคลื่อนเลย
หายไปไหนวะ
ฟรี
ไม่อยู่ไหน
ไม่มีไม้มีแต่พีท
อ๋อพีทเหรอ
มาเข้ามาดิ
ไปแล้วพี่อยู่หลังพี่เนี่ย
วิ่งหมด
เอายุบก่อนเลยนะ
โอ้โหผ่านอะไรที่จะมาตลอก
พี่ยังเอามา
โอ้โหผมทุกทวนแม่งหันมาฟาดผม34,000
สวัสดีครับ
คุมไว้คุมไว้
รำคาญไม่เย็ดแม่สัส
สวย
บางทีแม่
ไอ้เหี้ยตัวมันหลอนไอ้สัตว์เลยอยู่ตรงโน้น เอาทวนก่อนเอาทวนมันก่อน
แล้วมันจะไม่มีเลย
โอ้โห
ดาบตาย
โอ้โห
ขาอะไรเหี้ยต้องโถมวะต้องโถมไปแล้วรอบนี้หมอมันเกิดแล้วนะ
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านมาอย่างเดียวต้องโถมเข้าบ้านมาอย่างเดียวไม่แพ้
มา
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจไปเลยไปเลย
โดนก่อนแล้ว
เอายัง
เข้าไปแล้วเปิดพิษไปแล้วเข้าไปเลย
เอา200 200
เกินตอนนี้
โอ้โหสะท้อน
เอาคนอย่างเดียวเลยไม่ต้องเอาหมอแล้วคะแนนมาแล้ว
เฮ้ย
สองแต้ม ไปเข้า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 
เฮ้ยโดนล็อกโดนล็อก
ไอ้เหี้ยแป๊บ
เฮ้ยได้ไม่ทับตายไม่ทับตายไม่ทับตาย
นะ
ไม่ทับตาย
มันจะมาฆ่ากูเจอกูฆ่าไปสอง
ไม่ทับตายไม่ทับตาย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้สะท้อนอีกแล้ว
เย้ ต้องขอบคุณผมเนี่ยผมฆ่ายุงได้
เส้นเดียวแดงผ่าแปดไอ้เหี้ย
มันจะมาฆ่ากูสองมันจะมาฆ่ากูเจอกูฆ่าไปสอง